สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะในวิชาดนตรีสากล วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในคีย์บอร์ด Lesson 2 EP 2 นั่นเองนะคะเราได้มาเล่นคีย์บอร์ดกันอีกแล้ว วันนี้นะคะโดยที่ครูจะให้นักเรียนนั้นได้รู้จักโน้ตมากขึ้น จากที่นักเรียนนั้นเล่นได้ 5 เสียงแล้วใช่ไหม แล้วก็เอาไปฝึกกับเพลงง่ายๆ อย่างเพลงหนูมาลี่แมงมุมลายหรือ Jingle Bell ใช่ไหมวันนี้นะคะครูกุ้งนางก็จะให้นักเรียนนั้นได้รู้จักกับโน้ตทั้ง 7 เสียงหรือว่า 8 ตัวนั่นเองนะคะ ก็จากที่นักเรียนได้รู้จักแล้วใช่ไหมคะว่าจะมีอะไรบ้างโดเรมีฟาซอนลาทีโดใช่ไหมคะวันนี้เราก็จะมาเล่นโน้ตให้ครบกันเลยค่ะ แล้วก็ จะเป็นยังไงนั้นนักเรียนก็ไปดูกันเลยนะคะ ไปเลย การที่เราจะเล่นคีย์บอร์ดได้นั้นนะคะ นักเรียนก็จะต้องโหลดแอปพลิเคชันนะคะ จากที่ครูเคยนักเรียนนั้นโหลดไปตั้งแต่คีย์บอร์ด EP แรกนะคะ หรือว่า Lesson 1 นั่นเองก็คือให้นักเรียนเข้าไปที่ App Store หรือว่า Play Store นะคะ ให้นักเรียนนั้นโหลดแอปที่มีชื่อว่า Perfect Piano นะคะไม่ว่าจะ Android หรือ iOS ก็สามารถโหลดได้นะคะถ้าใครโหลดแล้วนะคะ ก็ลองไปเล่นกันเลยค่ะ ไปเลย ค่ะวันนี้นะคะครูกุ้งนางก็จะพานักเรียนนั้น มากดโน้ตทั้ง 8 เสียงไปพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโน้ตทีละตัวกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกก็คือเราจะเริ่มที่ C3 นะคะ ตามรูปภาพนี้เลย ตามแอปพลิเคชันนี้เลยนะ ตัวแรกก็คือตัว C นะคะ ก็คือว่าตัวโด เสียงต่อไปค่ะ ตัวเรหรือว่าตัว D ค่ะ เสียงต่อไป E หรือว่ามี ต่อไป F หรือว่า ฟาค่ะ ต่อไปซอนหรือว่า G ลาหรือว่า A B หรือว่าโน้ตตัว T และเสียงสุดท้ายก็คือโน้ตตัวโดสูงนั่นเอง C นะคะ แล้วก็จะมีทั้งหมด 7 เสียงแต่ว่าเป็น 8 ตัวโน้ตนะคะ เพราะจะมีทั้งเสียงโดต่ำและโดสูง มาดูกันดีกว่าว่าเราจะไล่เสียงยังไงก็เรามี 5 นิ้วใช่ไหม แต่โน้ตมันมีตั้ง 8 เสียงแน่เราจะไล่นิ้วไปยังไงให้ครบนะคะมาดูวิธีการไล่นิ้วกัน มาดูนะคะโน้ตตัวแรกกดไปพร้อมๆครูเลยนะ เสียงแรกคือโน้ตตัว C นะคะ ให้นักเรียนเอานิ้วโป้งกดลงไป เสียงต่อไปค่ะโน้ตตัวเลนะคะ ให้นักเรียนเอานิ้วชี้กดลงไปค่ะ นักเรียนอย่ากดซ้อนกันนะคะ ถ้านักเรียนกดนิ้วโป้งไว้นิ้วกดนิ้วชี้ไว้พอกดซ้อนกันมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เสียงมันก็จะตีกันนะ นักเรียนอย่าลืมยกนิ้วโป้งออกนะ โน้ตตัวเลนิ้วชี้ค่ะ เสียงต่อไป เสียงมีใช้นิ้วกลาง ได้ไหมคะนักเรียน3เสียงละ ทีนี้มาดูโน้ตตัวต่อไปค่ะโน้ตตัวฟา เราจะไปกดตัวฟา ปกติแล้วตอนที่เราเล่นโน้ต5เสียงนั้น เราจะใช้นิ้วนางเลยถูกไหมคะ แต่ในกรณีนี้เราจะเปลี่ยนจากนิ้วนางนั้น เริ่มจากที่นักเรียนนั้นกดตัวมีก่อนนะคะ ก็คือใช้นิ้วกลางใช่ไหม นิ้วกลางนะของนักเรียนนะคะ เสร็จปุ๊บให้นักเรียนเอานิ้วโป้งไขว้นะคะ ไขว้ไปข้างล่างนะ ไขว้ไปใต้นิ้วกลางนะคะ กดไปที่ตัวฟาแทน ก็คือการย้ายนิ้วโป้งมากดตัวฟานั่นเอง ดูตามรูปภาพเลยนะคะนักเรียน กดเลยค่ะตัวฟา จากนั้นนะคะพอกดตัวฟาแล้วให้นักเรียนหมุนมือนะคะ ไปทางขวาเพื่อที่เราจะกดตัวต่อไปนะคะ ก็คือจะวางแพทเทิร์นนิ้วโป้งชี้กลางนางก้อยเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็เรียงเลยค่ะ พอเป็นโน้ตตัวฟาที่เป็นนิ้วโป้งแล้วโน้ตตัวซอนก็คือนิ้วชี้นั่นเองค่ะ กดเลยนะซอน เสียงต่อไป เสียงลาใช้นิ้วกลางค่ะ เสียงต่อไปค่ะ นิ้วนางกดตัวทีไปเลย เสียงสูงเสียงสูงก็คือโน้ตตัวโดสูงใช้นิ้วก้อยเลยค่ะ เป็นไงคะนักเรียนก็จะไล่ครบนะคะไล่ครบทั้ง8เสียงได้แล้วนะ ในลองอีกทีพร้อมครูช้าๆนะคะ มา โดนิ้วโป้ง เลนิ้วชี้ มีนิ้วกลาง ตัวฟาเอานิ้วโป้งไขว้ไปข้างล่างใต้นิ้วกลางไปกดเลย ฟา ซอนนิ้วชี้ ลานิ้วกลาง ทีนิ้วนาง แล้วก็โดสูงนิ้วก้อย นักเรียนก็ลองเอาไปฝึกให้คล่อง เดี๋ยวเรามาลองไล่เสียงตัวโน้ตตัวละ4จังหวะกันเลยนะคะ โดยจากนี้นะคะเราจะใช้ตัวกำหนดจังหวะนะคะ หรือว่าตัวจังหวะเคาะหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า metronome นะคะให้นักเรียนกดไปที่นี่เลยค่ะ ขีด3ขีดค่ะ ก็คือการตั้งค่านะคะ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าค่ะ พอกดไปแล้วมันจะมีคำว่าเครื่องเคาะจังหวะค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นบางรุ่นก็จะเขียนว่า metronome นะคะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะนักเรียนก็กด ติ๊กถูกนะคะ พอกดติ๊กถูกแล้วนักเรียนก็กำหนดจังหวะนะคะ โดยเราจะใช้จังหวะที่แค่60เท่านั้นค่ะ ครูพอดีว่าครูตั้งไว้แล้วนะคะ60เท่านั้นแล้วก็กดตกลงค่ะ แล้วก็กลับออกมา เราก็จะได้จังหวะเคาะที่สม่ำเสมอและ เวลาเราเปลี่ยนโน้ตนะคะ มันจะได้สม่ำเสมอกันและถูกต้องนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองกดเสียงทั้ง8เสียงนะคะ กับ metronome หรือว่าการเคาะจังหวะดูนะคะว่าจะเป็นยังไง โดยที่เราจะใช้ตัวกลมนะคะ ในการลากเสียงโน้ตแต่ละโน้ตให้เท่ากันนะคะ ตัวกลมมีค่าเท่าไหร่นะ เราเพิ่งเรียนกันไปเลย ตัวกลมมีค่า4จังหวะนั่นเองลากให้ครบ4จังหวะนะคะ ไปเริ่มกันเลย พอนักเรียนนั้นเปลี่ยนนิ้วคล่องแล้วใช่ไหมคะ ไล่บันไดเสียงตั้งแต่โด C3 จนถึงโด C4 ได้อย่างคล่องแล้วนะคะ นักเรียนก็ลองไล่กลับดูนะคะ พอได้ไล่ไปแล้วลองไล่กลับดูเดี๋ยวครูจะลองเล่นให้ดูนะคะ นักเรียน มา ลองดูค่ะ ตัวละ4จังหวะเหมือนเดิม ไป ควายนิ้วโป้ง ลองไล่กลับดูนะคะ โดนแล้วที ไล่ไปยังไงกลับอย่างเดิมเลยค่ะ พอตรงนี้ไขว้นิ้วกลางกลับมาค่ะ นิ้วชี้ จบตัวสุดท้าย ก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่นคีย์บอร์ดนะคะ นักเรียนก็คงจะเล่นโน้ตได้ทั้งหมด 8 เสียงแล้วใช่ไหมคะ โดยที่นิ้วนั้นจะต้องถูกต้องใช่ไหมคะอ่ะโอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย